ดูอาหลังละหมาดที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอ่านเป็นประจำเลย แต่น้อยคนที่จะรู้และดูอานี้เป็นดูอาที่สร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตของผมอย่างมากมายเลยครับ ตั้งแต่ผมอามาดูอานี้มาหลายปี ผมบอกไว้เลยว่าชีวิตของผมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และผมก็อยากจะแบ่งปันเรื่องราวนี้ให้ใครหลายๆคนมาดูคลิปนี้ แล้วก็ให้ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไปจากเดิม และชีวิตของเขามีแต่ดีขึ้นดีขึ้น และประสบความสำเร็จในทุกเรื่องในชีวิตเลยนะครับ ดังนั้นดูคลิปนี้ให้จบครับ นั่นก็คือดูอาหลังละหมาด ประโยคของมันก็คืออัลลอฮุมมะอาอินนีอะลาซิกริกะวะชุกริกะวะฮุสนีอิบาดะติกเรามาดูความหมายกันอัลลอฮุมมะอาอินนีอะลาซิกริกะโอ้อัลลอฮ์ฉันขอความช่วยเหลือจากพระองค์เนี่ยให้ฉันเนี่ยอยู่ในการอะลาซิกริกะอยู่ในการรำลึกถึงพระองค์ทุกท่านครับถ้าเราวิเคราะห์เนี่ย ที่สุดของมนุษย์คือการที่เรารำลึกถึงพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาการรำลึกไม่ใช่แค่ว่า เอ่อลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์หรืออิสติฆฟาร์หรือซิกรุลลอฮ์หรืออะไรต่างๆไม่ใช่แค่นั้นนะครับการรำลึกคือการที่เราเชื่อมโยง everything ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้กับพระองค์ยกตัวอย่างเช่น เราอ่ามาตอนนี้ผมมาที่คาเฟ่นะครับแล้วคาเฟ่เนี่ยมีต้นไม้เยอะมากเวลาผมดูต้นไม้ แล้วผมก็รู้สึกแบบ เย็นสบายแล้วดูต้นไม้ที่มันแข็งแรงมากลำต้นใหญ่ ซึ่งไม่รู้ว่ากี่ปีรากมันลึกแค่ไหนทำให้เรานึกถึงความยิ่งใหญ่ของผู้สร้างนี่คือการรำลึกถึงอัลลอฮ์ครับ หรือเวลาเราไปที่ทะเลนะครับเราเห็นทะเลสวยงามมากเราก็รำลึกถึงอัลลอฮ์พระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่เนาะผู้ทรงแบบมีความสามารถเราดูท้องฟ้าอัลลอฮ์ตั้งแต่เราเกิดมาเราไม่เคยเห็นท้องฟ้าเก่าเลย ท้องฟ้าใหม่ตลอดสวยงามกลางคืนก็มีดวงดาวกลางวันก็มีก้อนเมฆเวลาเราขึ้นเครื่องบินเราเห็นไหมครับเวลาเรามองที่กระจกสวยงามมากสุบฮานเราเห็นภูเขาเราเห็นแม่น้ำแม่น้ำลำธารเราเห็นอะไรก็ตามแต่ทุกอย่างคือเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราเห็นคนที่ไม่น่ารักเราก็เห็นอัลลอฮ์น่าสงสารเนาะเราเห็นคนที่ดีกับเรามาชาอัลลอฮ์ทุกอย่างให้มันทะลุถึงพระองค์นั่นก็คืออะลาซิกริกะ คือ every time คือทุกๆเวลาของเราให้เรารำลึกถึงพระองค์ครับซึ่งไม่ค่อยมีใครอธิบายดูอาแบบนี้เลย แล้วก็อะไรวะชุกริกะและการขอบคุณหรือการสำนึกรู้คุณ พระองค์พูดในอีกโองการหนึ่งว่า ละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุม เมื่อไรที่เจ้าขอบคุณฉันจะเพิ่มพูนให้แก่เจ้าทุกท่านครับ อะลาซิกริกะวะชุกริกะคือการรำลึกถึงพระองค์ตลอดเวลาให้รู้สึกอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์เนาะเราได้ทานข้าวเราได้มีเสื้อผ้าใส่เรามีรถใช้เรามีบ้านให้อยู่เรามีเงินใช้เรามีธุรกิจเรามีงานการท่ามกลางใครหลายๆคนที่พวกเขาแสนยากลำบาก ต้องไม่มีที่ซุกหัวนอนต้องขอทานต้องยุ่งชีวิตยุ่งยากลำบาก คือมันสามารถเชื่อมโยงหันไปดูคนที่อยู่พี่น้องของเราที่อยู่ที่ปาเลสไตน์พวกเขาลำบากต้องสู้ชีวิตต้องสู้กับสมรภูมิรบ อัลลอฮฺอักบัรนี่คือการเชื่อมโยงครับ ทำให้เราสร้างความไว้ใจกับพระองค์ วะฮุสนีอิบาดะติกและขอให้ฉันเนี่ย อิบาดะห์ที่สวยงามครับค่อยๆละหมาดค่อยๆขอดุอาแบบพิถีพิถัน ก็หาพระองค์อย่างอย่างทนุอย่างขนาดอย่างสุภาพอ่อนโยน พูดจาดี ทำอิบาดะห์ต่างๆให้มันดีมากๆสิ่งนี้คือสิ่งที่ที่ผมบอกเลยดุอาบทนี้เป็นดุอาที่ครบองค์ประกอบของชีวิตมนุษย์ถ้าคุณคนหนึ่งนะสามารถที่จะรำลึกถึงอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลา ชูกูรสำนึกรู้คุณขอบคุณอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาแล้วก็การงานอิบาดะห์ของเขาเนี่ยสวยงามผมบอกไว้เลยว่าคนคนนั้นจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบมากๆเลย ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ครับส่งต่อให้กับใครหลายๆคนให้เขามาดูคลิปนี้เพื่อที่เขาจะได้เชื่อมโยงกับพระองค์ในทุกๆเรื่องในชีวิตเห็นต้นไม้ก็ทะลุถึงอัลลอฮ์เห็นผู้คนก็ทะลุถึงอัลลอฮ์ เวลาเขารู้สึกได้สิ่งที่ดีๆเขาก็ชูกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์เวลาเราทำอามัลอิบาดะห์เขาก็พิถีพิถันในการทำอามัลอิบาดะห์อัลลอฮ์มันช่างสวยงามเหลือเกิน อีกโองการหนึ่งพระองค์บอกว่าฟาซกุรูนีอาซกุรุกุมเมื่อไหร่ที่เจ้ารำลึกถึงฉันฉันจะรำลึกถึงเจ้าทุกท่านครับเวลาเราคิดถึงใครบางคน ไม่ได้แปลว่าคนคนนั้นเขาจะคิดถึงเรานะถ้าเราไม่ได้บอกเขาว่าเราคิดถึงเขาเขาก็ไม่รู้ แต่พระองค์อินนัลลอฮะอาลีมุนบิซาติสซุดูรพระองค์ผู้ทรงรอบรู้แม้กระทั่งสิ่งที่อยู่ในลึกๆจิตใจของเราอะ ความในใจพระองค์รู้ลึกถึงขนาดนั้นเลยดังนั้นผมบอกเลยใครมาดูคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอัลลอฮ์รักคุณมากๆดังนั้นผมอยากให้คุณพัฒนาตัวเองกดติดตามผมไว้นะครับกดดาวไว้แล้วก็ พยายามติดตามเพราะว่าผมมีไลฟ์ผมมีสอนผมมีคลิปดีๆทุกวันตอนเย็นตอนเช้าเพื่อให้คุณได้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาและเร็วๆนี้ผมกำลังไม่ใช่ตอนนี้ผมกำลังสอนความรู้ด้านการเงินนะครับ ที่จะพัฒนาใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องการเงินความสัมพันธ์ความรัก หรือจะต่อยอดธุรกิจหรือใครที่มีปัญหาหนี้สินตอนนี้ผมกำลังสอนความด้านการเงินให้กับ มุสลิมทั่วประเทศไทยแล้วก็ให้ความรู้กับเรื่องนี้โดยเฉพาะเพราะผมทำหลายคลิปแล้วว่าตอนนี้เนี่ย มีพี่น้องเนี่ยเข้าใจผิดเรื่องกับเกี่ยวกับการเงินทำให้เขามีปัญหาการเงินดังนั้นอยากให้คุณกดลิงก์นี้ไว้ครับในลิงก์นี้ผมแปะไว้ให้คุณลงทะเบียนเข้ามาเพื่อรับสิทธิ์เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆปกติคุณต้องจ่ายราคาหลักพันอยู่แล้วนะครับในการมาเรียนแต่ใครที่ลงทะเบียนผมให้สิทธิ์นั้นฟรีไม่ใช่แค่นั้นนะครับรับคำปรึกษาฟรีจากผมอีกด้วยหวังว่าเราจะได้เจอกันในคลาสแล้วก็เราจะสอนออนไลน์แล้วก็แล้วก็แบบเจอตัวนะครับอินชาอัลลอฮ์หวังว่า คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับทุกท่านและหวังว่าเราจะได้คุยกันและให้คำปรึกษากันและชีวิตของคุณไม่เหมือนเดิมต่อไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ